สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gallery Show รายการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระจากนิทรรศการมาให้ท่านเข้าใจเนื้อหาของนิทรรศการมากยิ่งขึ้น โดยเรื่องราวของนิทรรศการในวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลย สวัสดีครับ พี่ชื่อพี่ตูนครับ วันชนะทองพูนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา และตอนนี้ครับเรายืนอยู่ที่โซนของอาณาจักรสัตว์นั่นเองครับ ซึ่งโซนอาณาจักรสัตว์ก็มีสัตว์มากมายหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นนก เป็นปลา สัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม และวันนี้ที่เราจะมารู้จักกันก็คือ สัตว์เลื้อยคลานนั่นเองนะครับ เมื่อเราพูดถึงสัตว์เลื้อยคลานทำไมเราถึงเรียกว่าสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ก็เพราะว่าเราดูจากการเคลื่อนที่แบบเลื้อยๆคลานๆ และทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่า สัตว์ตัวนั้นหรือชนิดนั้นเป็นสัตว์เลื้อยคลานนะครับ วันนี้พี่จะพาพวกเรามาสังเกตลักษณะของสัตว์เลื้อยคลานกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับพี่ก็มีตัวอย่างของสัตว์เลื้อยคลานมาให้ดูกันนะครับ ว่าลักษณะของสัตว์เลื้อยคลานนั้นเป็นยังไง อย่างแรกเลยครับ ลักษณะแรกนะครับก็คือเรื่องของผิวนั่นเองครับ ผิวของเขาจะมีลักษณะที่ผิวแห้ง หนา มีเกล็ดนั่นเองครับ เพื่อที่จะรักษานะครับน้ำในร่างกายไม่ให้สูญเสียออกไปนั่นเองครับ ลักษณะต่อมาครับก็คือขานั่นเองครับบางชนิดที่มีขา เขาจะมีกรงเล็บเอาไว้ในการยึดเกาะ เช่น กิ้งก่า เต่า แต่บางชนิดครับ ขาเขาไม่ได้ใช้ เขาจึงมีการลดรูปลงไปครับ ก็คืองูนั่นเอง ลักษณะต่อมาครับก็คือการออกลูกนั่นเองครับ สัตว์เลื้อยคลานนะครับ เขาจะออกลูกเป็นไข่อยู่บนบกนั่นเอง และที่สำคัญครับ เขาจะฟักตัวออกมาแล้ว ลูกของเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเหมือนพ่อแม่ตั้งแต่กำเนิดนะครับ และนี่ก็คือลักษณะของสัตว์เลื้อยคลานที่เราสามารถแยกจากสัตว์ชนิดอื่นได้ เมื่อเราไปพบเจอในที่ต่างๆ นั่นเอง และทีนี้น้องๆรู้ไหมครับว่า สัตว์เลื้อยคลานในประเทศไทยมีอยู่กี่ชนิดครับ สัตว์เลื้อยคลานในประเทศไทยครับมีอยู่ประมาณ 418 ชนิด แต่ถ้าเป็นสัตว์เลื้อยคลานทั่วโลกนะครับ มีอยู่ประมาณ 7,000 กว่าชนิดนั่นเองนะครับ และน้องๆครับสามารถมาเยี่ยมชมนิทรรศการดีๆ แบบนี้ได้ที่พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พี่ตูนขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ gallery show ที่พี่นำมาฝากในวันนี้ คงจะทำให้หลายท่านได้เข้าใจนิทรรศการมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับตอนต่อไปจะเป็นนิทรรศการอะไรนั้น มาติดตามกันได้ทุกวันศุกร์เวลา 9:30 น.ทางเพจ NSMThailand กับรายการ Gallery Show แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ